มันยุดกับตายไม่ใช่ถูกยา สวัสดีแม่แม่นะครับแม่แม่พี่พี่ๆทุกคนเลยนะครับแม่แม่มา รับชมกัน อึออกแล้วแม่แม่อึออกแล้ว น่าจะวาปีปทุมหรือเปล่านะครับแม่แม่ เดี๋ยวรอดูข้างทางก่อนว่าถึงไหนแล้ว โอ้ วัด เรามากินยังวัด โอ้ ตอนนี้ก็กำลังถึงวาปีนะครับแม่แม่ เข้าเขตนะครับอำเภอวาปีปทุม เดินทางปลอดภัยเด้อครับขอบพระคุณ ขอบพระคุณบ้านขันเงินนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อนะครับ บ้านขันเงินนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแม่แม่ ขันเงินถึงไหนแล้วเนาะลูกชายว่าถึงโคราชมันว่าโคราชจังหวัดไหนเป็นโคราชจังหวัดอัน จังหวัดอหย่างบ่เพิ่นว่า ว่าจังหวัดสุรินทร์ว่าเพิ่นว่า ลูกชายเพิ่นเพิ่นว่า <laughs> สวัสดีแม่แม่ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับแม่แม่ ที่เข้ามานะครับรับชมการนะแม่แม่ ทักทายเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับโมเบลตอนนี้ก็ กำลังถึงวาปีประทุมนะครับ ถึงวาปีประทุมนะแม่แม่ แม่แม่ทางแอปดำนะครับลูกๆตอนนี้กำลังถึงวาปีปทุมเด้อแม่ แม่ถามข่าวถามข่าวเข้ามา น้องออมสินว่าหอดใส่แล้วกำลังถึงมหาสารคามครับ ขันเงินฮอดไสแล้วเนาะขันเงิน เดินทางปลอดภัยเด้อครับขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อแล้วก็สวัสดีนะครับอันพี่เจมส์พี่เจมส์บอกว่าสวัสดียามบ่ายครับผมกดไลค์ให้แล้วนะครับครับขอบคุณมากๆเลยเด้อนะครับขอบคุณนะครับ เดินทางปลอดภัยเด้อครับครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ลูกๆขอบพระคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณแม่ๆ เอฟ ซี ชาวช้าง ทุกๆคนด้วยนะครับแม่ๆ มาเดินทางไปด้วยกันนะครับแม่ๆเดินทาง กับเด็กหญิงอ้วนของเรานะครับ ตอนนี้ก็ กำลังออกจากบ้านนะครับแม่ๆได้ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ ระบบของลูกๆมันก็จะสั่นๆหน่อยนะแม่ๆทนดู ทนดู ทนดูเอาในเด้อนะครับแม่ๆระบบ แล้วก็คุณแม่บอกว่าปีนี้อุดรหนองคายเจอช้างหลาย หลายเชือกจุกๆไปเลยใช่ครับแม่แถวๆบึงบึงกาฬ บึงกาฬอุดรแบบนี้เจอกัน จุกๆไปเลยแม่ อันนี้ นะครับ แล้วก็บึงกาฬแบบนี้แม่หนองคายสกลนครแต่ว่าสกลนครก็น่า ก็น่ากลัวอยู่เด้สกลนครนะครับแม่แม่ เห็นทางบ้านทองพูนไหมแม่เห็นข่าวบ้านบ้านไผ่ทองพูนไหม แล้วก็พี่เจมส์ว่าพี่ขอพี่ขอ ขอไปด้วยมามาพี่เจมส์มารอเข้าดาวด้วยกันเด้อนี่ทางอื่นเขาอันกลับบ้านได้ไหมแม่แต่ว่าทางนี้เราออกจากบ้าน <laughs> เราออกจากบ้านเพื่อ ไปเพื่อสู้สู้เพื่อครอบครัวนะครับแม่แม่สู้เพื่อครอบครัวนะครับ ทางอื่นเขาขนของขนอะไรกลับบ้านของเราขนของขนอันนี้สู้ สู้งานนะแม่แม่ตามชีวิตชาวช้างออนทัวร์เรา มาแต่มามาพี่เจมส์เกาะล้อเกาะล้อมาเลยเกาะล้อมาเลยเด้อพี่เจมส์ <laughs> เกาะล้อมาเลย แล้วก็คุณแม่บอกว่าขอให้เดินทางปลอดภัยสาธุสาธุครับขอบคุณแม่แม่ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับอย่างเสมอมาเด้อนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆบ้านนะครับ โอ้ มีมีแห้งแม่แม่เดี๋ยวจอดไฟแดง ถนนทางมันไม่เสมอกัน อืม เริ่มง่วงนอนแล้วนะครับ เสบียงเราก็พกมาด้วยนะครับแม่ๆเสบียงเสบียงเราเยอะนะครับหญ้าหญ้าเนเปีย ให้โมเบลได้กินอิ่ม ตามใจเลยนะครับ โน้แม่แม่ข้าวหลาม ข้าวหลามก็มีด้วยแม่ข้าวหลามข้างทาง ชีวิตคือการเดินทางนะครับชีวิตของเรา สีดอกออกแล้ว โรงเรียนวาปีปทุม แม่แม่มาดูทีมงานเรานอนนะครับ <laughs> หลับ หลับปานอย่างเลยนะแม่แม่ก็จะเพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นเมื่อย ตาลิตนคักเนาะแม่แม่ หลับคักหลับเนี่ย สวัสดีแม่แม่ทางนะครับ ทั้งสองแอปเลยนะครับแม่แม่ ทั้งแอปดำแล้วก็แอปแดงนะครับแม่แม่ลูกๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พังโมเบลนะแม่แม่พังโมเบลนะครับบ้านพังโมเบล โมเบลตัวใหญ่กี่ตันแล้วแม่ว่าตอนนี้ก็ น้ำหนักไม่เยอะหรอกแม่ แค่สามตันแปดนะครับสามพันแปดร้อยกิโลนะแม่ <laughs> สาวใหญ่ น้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแม่แม่ตอนนี้ก็ ขึ้น ขึ้นช่วงที่ว่า กินเยอะ ชั่งเมื่อปีที่แล้วแม่สามพันแปดแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้อีกรอบเลยโมเบล ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะแม่น้ำหนัก แม่บอกว่าตัวจริงตัวใหญ่มากนะใช่แม่ อุดมสมบูรณ์แม่เคยเจอแม่เคยเจอตัวจริงยังโมเบลยังเนี่ยแม่ แม่เคยเจอตัวจริงโมเบลแล้วเหรอครับ นางก็จะอุดมสมบูรณ์เนี่ยอ้วน อ้วนขึ้นมากมีแต่คนโอ้ยว่าอ้วน ทุกคนว่าเพิ่นอ้วน อ้วนหลาย อุดมสมบูรณ์หลายนะแม่แบบนี้ แม่แม่มาคุยกันได้นะคะแม่แม่ทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่ รับชมกันนะครับแม่แม่ อีกอีกกี่โลถึงปลายทางโอ้แม่ น่าจะยาวไกลเลยนะครับแม่น่าจะประมาณ สองร้อยกว่าๆโลเลยนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ฝากแม่แม่เป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องโมเบลเราด้วยเด้อนะครับแม่ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน วันทัวร์ด้วยนะครับแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน คุณแม่บอกว่าแสดงว่าถึงปลายทางก็ไม่ได้ on tour นี่ใช่ไหมใช่ครับแม่ถึงปลายทางก็ น่าจะได้พักผ่อนเลยครับแม่น่าจะได้พักผ่อนกัน กินหลับ ไปถึงก็ทำกับข้าวซื้อ นะครับซื้อกับข้าวมาทำกันกินแล้วก็พักผ่อนนอนนะครับแล้วก็ สู้กันนะในวันพรุ่งนี้เช้านะแม่เพราะว่า มา on tour ไกลก็ เดินค่าเสียเวลาเดินทางก็ไปหนึ่งวันแล้วแม่วันนี้นะครับ เดินทาง ก็หนึ่งวันนะครับลูกๆก็ on tour วันหลังเอานะแม่แม่ วันนี้เราไปเราก็พักผ่อนนะครับ วันนี้ไปก็พักผ่อนเลย แอดมินก็เริ่มง่วงนอนแล้วแม่แม่แอดมิน สารภาพมวล อยู่วัน ไอ้ยิงอ้วนกลัวอันรถแห่แม่แม่ตกใจรถแห่ บิดตูดเลย แม่แม่มารับชมนะครับแม่แม่มา คุยกันนะครับกับทีมงานเราเด้อแม่แม่ ทักทายกันกับเด็กหญิงอ้วน หนทางก็อีกยาวไกลนะครับหนทางลูกๆหนทางลูกๆ สวัสดีคุณนันทิชาแม่แม่มนะครับแล้วก็ แล้วก็แม่แม่ท่านติ่งท่านใครเนาะครับแล้วก็ แม่แม่แล้วก็แม่อะไรบอกว่า ชีวิตทางคนทัวร์ลำบากก็ต้องสู้นะครับ สู้ครับแม่วันนี้มาด้วยกันวันนี้ทีมงานมาด้วยกันเยอะนะแม่ นอนกันแล้วนนแม่ทีมงาน วันนี้ก็มีทีมงานพังพี่ดาวสองท่าน แล้วก็มีทีมงาน โมบิลก็ทั้งหมดหกท่าน อีกหนึ่งท่านยังไม่มาแล้วก็ทีมงานแม่พรนะครับบ้านบุญเพิ่มก็อีกหนึ่งท่านนะแม่แม่ อ้าวสวัสดีครับแม่แม่ทุกท่านนะครับแล้วก็แม่เล็กว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับแม่เล็ก เป็นยังไงบ้างเนาะแม่สบายดีไหมนะครับแม่เล็ก ได้หยุดงานไหมเนาะแม่ ใกล้จะนะครับใกล้ ใกล้จะเรียกว่าใกล้จะอะไรก่อนจะใกล้จะปีใหม่แล้วแม่เล็กได้ ได้หยุดงานไหมแม่หรือว่าทำงานปกตินะครับ แม่เล็กบอกว่าไม่หยุดครับแม่เล็กว่าสบายดีครับออกคนทัวร์แล้วเหรอใช่ครับแม่เล็ก ทำบุญเสร็จทำอะไรอะตักบาตรเสร็จ นะครับทำงานเสร็จก็ รีบนะครับแม่ก็ไปแม่อาบน้ำแล้วก็เก็บข้าวของ เสื้อผ้า จักรยานแล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์นะแม่ขึ้นรถแล้วก็ไปตัดหญ้าวันนี้ ไปตัดหญ้า มาให้โมเบลทานด้วยแล้วก็ไปซื้อกล้วยอยู่ที่สตึก มาให้โมเบลทานด้วยครับแม่ โอ้มา โมเบลก็ลูกกำลังออกออกทัวร์ครับแม่ ไปทางว่าจะไปที่ไหนก็ยังไม่รู้นะครับแต่กับโชเฟอร์เลยกับโชเฟอร์เลย น่าจะไปแถว แถว อุดรเหมือนเดิมหรือเปล่าแม่แม่ แม่แม่ได้ที่เข้าดาวกันยังเนาะแม่แม่ได้ที่เข้าดาวกันยัง แม่แม่ทุกคนทุกท่าน ปีที่แล้วก็ได้กลับเด้แม่เล็กปีนี้ก็ได้กลับอีกรอบโอ้ น่าเวทนาจริงๆ <laughs> ปีที่แล้วก็เป็นช่วงแบบปีใหม่เลยแต่ว่านี้ปีนี้ก็ เรียกว่ามันมานะครับวันนี้กลับบ้านเป็นแสนๆนะ สาธุสาธุครับแม่เล็ก มากนะครับที่ เข้ามาให้กำลังใจนะครับลูกทีมงานในวันนี้ในช่วงลูกๆเดินทางนะแม่ขอบพระคุณแม่เล็กมากๆครับ สาธุสาธุเด้อครับแม่ ให้เฮงปังๆนะครับเหมือนแม่แม่ อวยพรนะครับลูกๆนะครับ ของน้ำมนต์ถึงไหนแล้วเนาะแม่เล็กของน้ำมนต์เออ ชีวิตช้างก็เป็นแบบนี้แหละแม่ สู้ไปด้วยกันนะครับชีวิต ถึงก็ลำบากบ้าง ก็สนุกไปบ้าง มีหลายๆรสชาตินะครับใน เอฟ ซี ครับ ตามที่แม่แม่ได้ดูจาก แม่แม่บ้านบ้านอื่นเนาะแม่แม่ มีทั้งเรื่องสนุก ปะปนกันไปนะครับแม่แม่เป็นเรื่องชีวิตเนาะแม่แม่ของรสชาติชีวิตของของเรา สู้กันไปนะครับแม่แม่สู้กันไปเหมือนเดิม เพื่อครอบครัวเราเพื่ออนาคตเนาะแม่แม่ แม่เล็กบอกว่าไม่ได้หยุดนานนะครับ ก็